สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ วันนี้เราทำไส้ครีมคัสตาร์ดนะจ๊ะ ตอนนี้ก็กำลังจะเสร็จแล้วแหละ ใส่เกลือนิดหน่อย ใส่เกลือนิดหน่อย ก็ตบท้ายด้วยเนยนะจ๊ะ เขากำลังกวนอยู่เนาะ โคตรร้อนเลยจ้าทุกคน เป็นไส้คัสตาร์ดเด้อเนาะ ใส่เนยเพิ่มความหอมเพิ่มความมันนะจ๊ะ ไส้คัสตาร์ดครีม กำลังหนืดกำลังเข้ากันเลย สีสวยมาก ไส้อร่อย หวานกำลังพอดีนะจ๊ะเนี่ย จะดูเลย เราจะทำขนมโตเกียวนะจ๊ะ ไส้ครีมคัสตาร์ดเค้ก พูดเสียยาว ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดติดตามเรียวนะจ๊ะ บ๊ายบาย